พร้อมไหม พร้อม บ๊ายบาย เจอน้องคนไทยด้วยนั่งมาด้วยกัน ไปดูหน้าตาผู้พิชิตนะคะ ก็เราพาแม่เลย ไปถึงนู่นละข้ามไปละ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันที่สองนะคะทุกคน วันนี้เป้าหมายของเราคือไปเดิน bitoujiao นะคะ หรือ bitoujiao Cape ค่ะ ก็คือจะพาคุณแม่ไปเดิน ป่าแบบสบายๆนะคะ ก็คือเป็นสันเขาที่แบบเห็นวิวทะเลสวยงามเลยค่ะ ก็คือเดินแค่ประมาณสามกิโลนะคะวันนี้ก็เลยต้องตื่นเช้าหน่อยตื่นกันตีห้าเนาะอย่างแรกเลย เราก็ต้องนั่งรถไฟก่อนเนาะเป็นรถไฟธรรมดาหรือรถไฟ ที อาร์ เอ ค่ะ จากไทเป Main Station นะคะ ไปลงที่ Ruifang Station ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือ จะต้องต่อรถบัสนะคะ แปดห้าหกค่ะ หรือจะต่อแปดแปดหกก็ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูเช้าวันนี้กันนะคะทุกคน ไปลุยกันเลยค่ะ พร้อมไหม พร้อม ลุย ต้องวิ่งข้ามทางม้าลายนะจ๊ะ กลัวไม่ทัน นี่นี่เดี๋ยวไปทางนี้ต่อ ไปนะคะทุกคน ตอนนี้ตีห้าห้าสิบแปด เราจะไปรอบหกโมงยี่สิบสาม สี่ศูนย์ศูนย์หกค่ะ ไปเลยกันค่ะ แม่ลงนู้น
เกือบไปแล้วไหมจ้า เกือบไป รถไฟความเร็วสูงแล้วค่ะ ของเราต้องไป รถไฟธรรมดานะคะ
รอบหกโมงยี่สิบสามเนี่ยจ้ะ train number สี่ศูนย์ศูนย์หกนี่นะคะ รอบหกโมงยี่สิบสามค่ะ โอเค go this one no โอเค thank you so much เซียเซีย เขาบอกต้องเอาออกมานะคะ โอเคกาเซียเซีย ต้องเอาออกมานะจ๊ะ ใส่ซองไม่ได้จ้ะ อีฉันก็ใส่ซองอย่างเดียวเลยจ้ะปะค่ะทุกคน ให้ดูว่าของเราฝั่งไหน very good ก็คือจะมีเวลานะคะ ดูเวลาฝั่งนี้ไม่มีหกโมงยี่สิบสามแต่ฝั่งนี้มีหกโมงยี่สิบสามเราก็มารอฝั่งนี้ค่ะ มาแม่มารอที่ว่างๆ ปลายทางของเราคือห้วยหลินนะคะ H U A L I E N ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร นี่นะคะหกโมงยี่สิบสามแต่ตอนนี้หกโมงสี่นาทีค่ะ รอเวลาก่อน อ่าเดี๋ยวแต่ว่าแต่ว่าเราจะไปลงหลุยฟางนะคะ โอเค รอแถวๆนี้ก็ได้ จ้ะ นี่นะคะ บรรยากาศ ยามเช้า ผู้คนคึกคักเลย ตอนแรกว่าจะไม่ตื่นแล้ว แต่ก็ต้องเข็นตัวเองสักหน่อย ซื่อๆค่ะ เฮ้ย อันนี้ที่นั่งว่างเยอะ ทูห้วยหลินสี่ ไปคันนี้จ้ะ เวลานั่งรถไฟที่ไต้หวันนะคะ อย่างรถไฟ อาร์ อี รถไฟธรรมดานะคะ ให้ดูเวลาใน Google Map เป็นหลักนะคะ แล้วก็ดูปลายทางค่ะ ก็คือรับรองมาถูกชานชาลาแน่นอนค่ะ ไม่หลงเนาะวิธีดูสองอย่างก็คือดูเวลาที่ออกเนาะ อันที่สองก็คือดูปลายทางค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกัน Ruifang Station ค่ะถึงสถานี Ruifang Station แล้วนะคะอ่ะเราก็เดินลงลงตามเขาไป เดี๋ยวเราต้องไปเมโทรก่อนนะคะ เราต้องไปออก Exit West เพราะว่าจะไปอ๋อหลุยหลุยเฟินจ้ะเดาเอา โอ้ ขนาดข้างในสถานียังงงเลย ไปจ้ะ แม่ห้องน้ำสาธารณะที่นี่ดีมากเลยค่ะ มีถังขยะให้นะ ก็คือมีทิชชู่ให้ด้วยค่ะ ถ้าใครปวดท้องถ่ายก็คือ หรือปวดปัสสาวะก็โอเคมากเลยค่ะ พอออกจากสถานี Ruifang Station นะคะ ต้องเดินไปอีกสี่นาทีไปป้ายรถเมล์แต่เมื่อกี้เลี้ยวขวาไปผิดนะคะ จี พี เอส มันก็จับผิดเราก็เลยต้องเดินย้อนกลับมาไปทางซ้ายค่ะทุกคน อ่ะโอเค ไปทางนี้ละออกจากสถานีนะคะ ไปป้ายรถเมล์ให้เดินเลี้ยวซ้ายนะคะ ทุกคน เดินเลี้ยวซ้ายบรรยากาศยามค่ำคืนโอเคเลี้ยวซ้ายถูกต้องแล้วจ้ะโอเคมาถูกทางแล้วเดี๋ยวพอไปถึงป้ายรถเมล์นะคะเดี๋ยวค่อยให้แม่ไปกินกล้วยอ่ะแม่มาโอเคเดินมาถูกทางแล้วเดี๋ยวไปรอกันที่ป้ายรถเมล์ค่ะก็มีเวลาพอมาถึงหกโมงห้าสิบเก้านะคะรถออกอีกทีประมาณเจ็ดโมงยี่สิบห้าค่ะแล้วก็มีเวลาอยู่ยี่สิบนาทีเพราะไม่งั้นก็ต้องรอไปอีกชั่วโมงเลยค่ะเราไม่ได้นั่งไม่ได้เช่ารถเที่ยวเนาะเพราะฉะนั้นรถไฟมันมีจำกัดก็เดี๋ยวไปค่ะเจอกันค่ะก็คือไปคันนี้แหละค่ะแปดแปดหกนะคะแต่เขาบอกว่ารถจอดรออีกสิบนาทีค่ะก็เดี๋ยวใช้ Easy Card สแกนเลยค่ะสรุปเมื่อกี้เขาเรียกแล้วเขาไปบอกว่ามันแปดแปดหกก็จริงแต่เดี๋ยวเขาไปวนมารอบนึงก่อนแล้วอีกประมาณสิบนาทีอ่ะเขาจะมาโอเคคือเราไม่ตกรถนะจ๊ะทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศที่ป้ายรถเมล์จ้ะนี่นะคะป้ายรถเมล์นี่มันก็จะมีบอกเลยทุกอย่างเขาก็ฟังเขาไม่ออกเนาะเออแต่เขาก็น่ารักมากเลยมาแล้วจ้าโอเค thank you
一口号。
ปีโทเจียวโอเคนั่งข้างหน้าเลยไหม
ได้เหรอ
อ่ะ
到了，告诉你们哈。
อันนี้
I I I talk to you.
อ๋อ for you
อ๋อโอเค
โอเค
thank you
for you
อ่ะ ตอนนี้ทั้งคันเป็นของเรานะคะ เมื่อกี้กำลังยืนตกใจกับแม่อยู่เลยนะคะ ว่าเมื่อกี้สรุปเขาจะมาไหมเพราะในป้ายอ่ะบอกว่าแปดแปดหกอีกห้าสิบนาทีนะคะ แม่ก็เลยบอกไปกินข้าวกันบอกไหมผู้บอกยืนรอแป๊บนึงแล้วอยู่ดีๆ
เขาบอกอีกสิบนาทีอะ
เขาก็โผล่มาสิบนาทีค่ะ สรุปเราก็ได้ไปพอดีนะคะทุกคน แล้วก็คันนี้ไม่มีใครเลยค่ะ
มาแล้วนี่ไง
เวลาขึ้นนะคะ ก็แท็บก่อนแล้วตอนลงก็ค่อยแท็บลงนะคะ
อ๋อ
ความจริงรอตรง ป้ายตรงที่หน้าสถานีรถไฟก็ได้ค่ะทุกคน ผ่านอุโมงค์ด้วยจ้า ที่นี่เป็นที่จอดเรือนะคะ แล้วก็สร้างแบบกันลมเข้ามาด้วยค่ะ ดีมากเลย ฝั่งนู้นสวยมากเลย อ่า ใช่ สวยมากที่นี่ นี่นะคะ เราก็จะนั่ง คันนี้เลาะริมเขาไปค่ะ ยาวไปถึง bitoujiao เลยนะคะ เอ๊ะ บ๊ายบายเสียเสีย นี่นะคะถึงแล้วค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะคันนี้จ้า เจอน้องคนไทยด้วยนั่งมาด้วยกัน
เออไทยไทย
ถึงแล้วจ้า
กังวลเหมือนกันว่าจะเลยป้ายหรือเปล่าเลย
เออคุณลุงน่ารักมากใช่คุณลุงบอกตั้งแต่ก่อนที่ขึ้นละเออ นี่นะคะลุงก็บอกว่าขึ้นตรงนี้เลยจ้า นี่เขารู้ด้วยว่าพวกเราจะมาเดินกัน Bitou Cape hiking trail นะคะขับไปทางนี้เลยเอ๊ะแต่ความจริง อันนี้มันเป็นทางลงนี่ถ้าเราเขาบอกอ้าวแล้ว
ลงอยู่ตรง
ทางลงอยู่ตรงนู้นแล้วเราต้องเดินขึ้นทางไหนเนี่ย
เนี่ย
อ้าวเหรออ๋อ อ๋อเดินขึ้นทางนี้ แล้วขาลงเราลงทางนั้นแล้วขึ้นรถเมล์ป้ายนู้นเนาะอ๋อโอเค thank you เข้าใจละพร้อมยังจ๊ะ Let's go ก็เดินขึ้นทางมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็จะข้ามสะพานค่ะนั่งกินข้าวตรงนี้ก่อนไหม เออเดี๋ยวนั่งกินข้าวเช้ากับแม่ก่อน เนี่ยค่ะ สะพานที่เราต้องข้ามไป เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน พักกินข้าวตรงนี้จุดชมวิวที่สวยมากเลยจ้ายังไม่ได้กินข้าวเช้ากัน นั่งกินข้าวกันก่อนดีกว่า กินจริงจังอะคะนี่อืม วิวดีๆกับบรรยากาศฟินๆนะคะ ระหว่างทางก็มีบอกนะคะปีโถ Elementary School ค่ะยาวไปยาวไปค่ะ นี่นะคะเดินมาสักพักนะคะ อ่าร้านกาแฟที่เขาบอกว่ามากินกันนะคะ ปิดจ้าวันนี้ค่ะ เราเลี้ยวซ้ายไปจ้ะ เอาไปฝั่งนู้นคือผิดทางนะคะ เคยมีคนหลงไปแล้ว เราต้องเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ค่ะ เพราะว่าต้องเดินผ่านโรงเรียนประถม ปี๋โถเจียวนะคะ ไปเลยไปทางนู้นเลยค่ะ เดี๋ยวทำไม
ช้าๆสิ
เดี๋ยวทำไมเมื่อกี้มีแบบเดี๋ยวหน่อยบอกว่า <laughs> ช้าๆสิเริ่มเหนื่อยนะคะ ค่อยๆไปไม่ต้องรีบ เวลาเหลือเฟือ ฝั่งนู้นนะคะ ถ้าเราเลี้ยวขวาไปที่มีคนไทยบอกว่าเคยไป ไปผิดฝั่งนู้นจะเป็นสุสานนะคะ ทุกคน <laughs> เราก็พอถึงโค้งปุ๊บเลี้ยวซ้ายมาเลยนะคะ ต้องมาโรงเรียน ปี๋โถเจียว Elementary School ค่ะ คือโรงเรียนที่นี่ค่ะ เป็นโรงเรียนที่อยู่ ติดริมหาดเลยนะคะ ติดริมทะเลนะคะ เด็กที่นี่คงฟินน่าดูเลยนะคะ อิจฉาเลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูเส้นทาง Bitou Cape Trail Map ค่ะ คือตอนนี้นะคะ เมื่อกี้เราลงป้ายรถเมล์แวะกินข้าวนะคะ เดินข้ามสะพานลอยตรงนี้มา แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ปีโต Elementary School ค่ะ แล้วก็จะเดินตรงนี้นะคะ เดินอย่างนี้ ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ จนครบรอบค่ะ แล้วก็มาลงทางหมู่บ้านค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ที่นี่มีป้ายแนะนำนะคะ ว่าเส้นนี้ไม่มีไฟนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ามาตอนชั่วโมงที่ว่ามันมืดหรือกลางคืนนั่นเองค่ะปะคะทุกคน Let's go เดินฝ่าขึ้นบันไดกันนะคะ เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางเดินเทรลแบบง่ายๆนะคะ ก็ระยะทางประมาณ สามกิโลค่ะ ขึ้นอีกทางวนเป็นลูปแล้วก็กลับอีกทางนะคะ ก็จะมีทางขึ้นทางลงทำเป็นบันไดอย่างดีเลยค่ะทุกคน แน่ เดี๋ยวเราจะจุดไฮไลท์ของเราอยู่ตรงช่วงสุดท้ายนะคะ ที่ว่าเป็นบันไดทอดยาวอะค่ะ รูปนี้ผู้เคยเห็นที่เกาะฮาวายแล้วอยากไปฮาวายแต่ไม่เห็นแต่พอเห็นรูปที่ปี๋โถเจียวก็เลยแบบว่าปักหมุดแล้วต้องมาเลยค่ะเห็นแล้วแบบเออเส้นนี้แม่เดินง่ายเนาะได้ง่ายกว่า Dragon Back ที่ฮ่องกงที่ตอนนั้นพาแม่ไปเดิน โหรวมสิบกว่ากิโลเลยค่ะ เส้นนี้ก็เดินง่ายๆเบาๆสบายค่ะ ก็ไปเรื่อยๆ รอบนี้เตรียมไม้เท้ามาให้ด้วย กลัวเดี๋ยวคุณนายจะว่าเอานะคะ ไหนทะเลชี้ทะเลดิ ชี้ทะเล ฝั่งนู้นนะคะ ทะเล เราจะเดินลัดเลาะสันเขาไปเรื่อยๆค่ะอ่าเขาก็จะบอกนะคะ เส้นทางปี๋โถเจียวเนี่ยค่ะ แล้วก็มีคล้ายๆว่าเป็นความรู้ทางธรรมชาตินะคะ ว่ามีพืชอะไรบ้างระหว่างทาง ที่ไต้หวันเขาทำดีมากเลยนะคะ เนี่ย ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีศาลาพักร้อนค่ะ แล้วเดี๋ยวทางซ้ายมีห้องน้ำเดี๋ยวเราค่อยไปเข้าห้องน้ำกัน เนี่ย มีศาลาให้แบบนั่งพักผ่อนทุกคนดีมากเลย นั่นนะคะ โรงเรียนที่เราเดินผ่านมา ประมาณนี้ เมื่อกี้จากศาลามีป้ายบอกไปห้องน้ำนะคะ ยังไม่เห็นห้องน้ำเลยค่ะปวดห้องน้ำจะแย่แล้ว <laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นทางเดินเนี่ยค่ะ สบายๆนะคะ ก็จะมีชาวไต้หวัน แล้วก็คนมาเดินนักท่องเที่ยวก็ยังไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะเรามากันตอนเช้าค่ะทุกคน เนี่ย แล้วแบบเห็นไหม ทะเล นี่นะคะ ทะเล ประมาณนี้เลยจ้า อ่าชื่นใจ เอ๊และแล้วก็เจอห้องน้ำนะคะทุกคน ชอบที่นี่มากเลยอ่ะ เขาทำดีคือคนเดินป่าก็สะดวกสบายสามารถเข้าห้องน้ำระหว่างทางด้วยนะคะ ไม่ต้องเดินเสร็จแล้วก็กั้น ฝั่งนี้ก็มีขยะแยกให้ทิ้งด้วยค่ะ นี่ห้องน้ำนะคะ แล้วก็เป็นระบบดึงน้ำลงจ้า ทำความสะอาด อันนี้นะคะ มีทางเดินลงไปด้วยค่ะ แต่มองดีๆนะคะ ตรงนู้นจะมีไม้กั้นห้ามเดินค่ะ เหมือนตรงเมื่อกี้นะคะ บนศาลาตรงป้ายข้อมูลประชาสัมพันธ์ค่ะ บอกสามารถลงไปชมโขดหินข้างล่างได้ แต่ตรงทางลงบันไดอะค่ะ ตรงศาลาค่ะเนาะ เขาทำไม้ล็อกกั้นก็คือไม่ให้ลงไปเลย ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่ามีอันตรายข้างล่างหรือเปล่า เขาก็เลยงดห้ามลงไปข้างล่างเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของคนที่มาเดินป่าที่นี่นะคะ แต่สรุปว่าเดินลงได้นะคะ มีคนเดินขึ้นมาค่ะทุกคน เดินลงก็จะได้มุมใกล้ทะเลอีกนะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะลองลงไปข้างล่างดูสักหน่อยค่ะ นี่นะคะ วิวแบบ สามร้อยหกสิบองศา น้ำทะเลความจริงคือใสมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ใสแบบ ว้าว ฟินเล่สุดไปเลยค่ะ ความจริงมันเดินลงมาได้อีกนะ แต่เราขี้เกียจไปละ พอแค่นี้ดีกว่า เดินป่าที่นี่ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ มีป้ายแบบ no entry ห้ามเข้าชัดเจนค่ะ นอกจากป้าย no entry แล้วนะคะทุกคน ยังมีรั้วทำกั้นจริงจังแบบไม่ให้ปีนไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไป Bitou Cape นะคะ เราก็ต้องไปทางนี้ค่ะ Let's go มีบันไดให้คุณแม่ไต่เดินขึ้นไปอีกนะคะ ขึ้นมุมสูงเพื่อจะได้เห็นวิวทะเลและสันเขาปี๋โถเจียวค่ะ นี่นะคะ ทางลงไปข้างล่างค่ะ เป็นร้านอาหารเวลคัมนะคะ ตอนแรกแกปุ๊บอกไปหาอะไรกินร้อนๆ แล้วเมื่อกี้มีลังเลว่า เฮ้ย มันเปิดไหม ฉันกลัวเดินลงไปแล้วเก้อ นะคะ เป็นร้านอาหารค่ะ นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเขาเป็นคล้ายๆว่าพวกทหารอยู่แล้วเขาก็มาปรับปรุงเป็นร้านกาแฟนะคะ ก็สีสันสดใสค่ะ ก็ต้องเดินลงบันไดไปนะคะ ลงไปยาวเลยค่ะ ประมาณนู้น แล้วก็เห็นวิวทะเลค่ะ นี่นะคะ เป็นการเดินเลาะสันเขาจริงๆค่ะ เดินจากฝั่งนี้มีศาลาให้พักนะคะ แล้วก็เดินเลาะยาวเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปข้ามเขาลูกนู้นนะคะ ทุกคน แหม ไปดูหน้าตาผู้พิชิตนะคะ เหนื่อยขอไม้เท้าละพอได้ไม้เท้านะคะ เดินเร็วเลยจ้า ดูวิวดูวิว แต่เราเดินไปฝั่งนี้ค่ะ แล้วนั่นคือหมู่บ้านที่เราจะลงฟากกระนู้นนะคะ ทุกคน ไปต่อกันค่ะ สรุปว่าจุดไฮไลท์บันไดกับเกาะที่ผู้เห็นนะคะ แล้วอยากมาถ่ายรูปก็คือ เลยจากจุดนั่งพักบนโขดหินเมื่อกี้ค่ะ ก็เราพาแม่เลย ไปถึงนู่นละข้ามไปละ เห็นคนมุงกันตรงมุมตรงข้างหน้าเลยนะคะ เลยเดินย้อนกลับมาถ่ายอีก เพราะมุมนี้เป็นมุมที่เราอยากมาค่ะ เราก็เลยกลับมาเก็บภาพค่ะทุกคน เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ ก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับอีก หนึ่งภารกิจพิชิตบันไดที่ปี๋โถเจียวค่ะ กับวิว สันเขาอลังการกับวิวทะเลอันสวยงามนะคะ ก็เสร็จไปอีกอันละ เพราะว่ามาทริปนี้ตั้งใจว่าจะมาเก็บที่นี่ให้ได้ ก็เก็บเรียบร้อยละตอนแรกเดินเลย สุดท้ายก็มาเดินหา มาจนเจอนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อเลยค่ะทุกคน ไป ก็ถ้าใครจะมาเดินป่า ที่ปี๋โถเจียวนะคะ ผู้ก็แนะนำว่า ให้ขึ้นทางโรงเรียนปี๋โถเจียว Elementary Elementary School นะคะ หรือโรงเรียนประถม ตรงนั้นจะทางไม่ค่อยชันค่ะ แล้วก็ให้ลงทางหมู่บ้านชาวประมงนะคะ เพราะว่าถ้าขึ้นมาทางหมู่บ้านชาวประมงเนี่ยค่ะ ดูความชันนะคะ เมื่อกี้เจอคนไต้หวันหลายคนแล้วขึ้นไปแล้วก็แบบว่า ป้าก็หอบข้างราวบันไดแล้วก็หอบเหนื่อย อย่างนี้เลยค่ะ ก็ลองมานะคะ วิวข้างบนสวยแล้วก็ทางร่มรื่นตลอด ไม่ร้อนนะคะ ก็อย่างผู้ความจริงถ้าไม่หลงจุดไฮไลท์แล้วเดินย้อนกลับไปก็เดินเล่นๆชิวๆถ่ายรูปแวะพักผ่อนแวะเข้าห้องน้ำก็ใช้เวลาแค่ประมาณสองชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ตอนเดินก็อากาศไม่ร้อนนะคะ เมื่อกี้ตัดสินใจไม่ได้นะคะว่า จากที่เราเดินป่าที่ ปี๋โถเจียว bus station นะคะ เราจะ ไป กินข้าวเที่ยงที่จิวเฟินดี หรือจะมา ที่ badouzi station ดีนะคะ ก็คือมาถ่ายรูปกับสถานีรถไฟฟ้าที่อยู่ริมทะเลค่ะ แล้วก็มีรถไฟโมโนเรลด้วยนะคะ ที่เขามาปั่นกันเป็นรถไฟปุ๊กปิ๊กอะค่ะ ทุกคนอร่อยมากเลยอะ คล้ายๆ น้ำแข็งใสนะคะ ชานม กับไข่มุกเป็นอะไรที่แบบว่า ฟินมากเลย กินก่อนเพราะเราสั่ง มาแล้วเสียเสีย อืม มาแล้วจ้ะ นี่นะคะ เป็นคล้ายๆหม้อกระทะของเรานะคะอันนี้ในราคาหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ นี่น้ำซุปร้อนๆนะคะยายปูอยากกิน แล้วก็เป็นพวกปลาหมึกทะเลนะคะ เดี๋ยวเรา ทานข้าวเที่ยงก่อนค่ะ อันนี้ร้อยหกสิบนะคะ
ใส่ไปเลย
อันนี้เจ็ดสิบค่ะ นี่จ้ะ ได้เวลาทานข้าวเที่ยงแล้วค่ะ
เอาใส่เลยนะ
อ่า รถปุ๊กปิ๊กที่เขามาปั่นกัน น่ารักมากเลย เนี่ย ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก
可能洗过啊，
เอ๊
洗过啊哦。
อ๋อ ที่เขาเดินมาแล้วเขาก็มาเล่นกันไง น่ารักมากเลยอ่ะ เออ บ๊ายบาย นี่นะคะ ถ้าใครจะไปเล่นรถปุ๊กปิ๊กนะคะ ก็ไปทางนี้เลยค่ะ badouzi rail bike Station ถ้าออกเสียง Badouzi ผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ส่วนนี่ค่ะคือสถานี badouzi Station ที่เรา ตั้งใจมาถ่ายรูปนะคะ ได้มาดูมาเห็นวิถีชีวิตผู้คนนะคะ ผู้คนตกปลา แล้วก็บางคนก็พาครอบครัวพาลูกหลานมาเดินเล่นริมทะเลอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็เอาเก้าอี้แคมปิ้งมานั่งแคมปิ้งเลยก็มีนะคะอะค่ะ เดี๋ยวไปดู บรรยากาศที่ badouzi Station กันนะคะ ว่าเป็นยังไง เดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ ไม่ใช่มีเราอยากมาถ่ายรูปอย่างเดียวนะทุกคนเนี่ย คนมาถ่ายรูปกันเต็มเลย เนื่องจากว่าตอนนี้นะเขารอรถออกมั้ง ก็เลยมีคนมาถ่ายรูปเล่นกันนะจ๊ะ โอ้โห ควันออกเลย
ก็ไปถ่ายคนรวย ถ่ายถ่าย
อีกแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ณสถานี badouzi station นะคะ เมื่อกี้เวลา สิบสามสี่เก้า นะคะ Google Map บอกว่ารถเมล์สาย เจ็ดเก้าหนึ่ง จะมาค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มานะคะ เราก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่าสาย หนึ่งร้อยสาม ตอนบ่ายสองจะมาหรือเปล่าค่ะ จะพาไปเที่ยวตึกอาคารหลากสีนี่คะ ที่ท่าเรือเจิงเปิ้ลค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะทุกคน สรุปไม่มีมานะจ๊ะทุกคนเลยต้อง search Google Map ใหม่แล้วก็ เดินย้อนมาอีกประมาณหกร้อยเมตรค่ะมา เริ่มต้นที่ อีกสถานีหนึ่งซึ่งเป็นสถานีเริ่มต้นของรถบัสค่ะ หวังว่าจะได้ไปนะคะ ท่าเรือ เจิงปินค่ะทุกคน มาแล้วจ้าทุกคนคันนี้จ้าคันนี้ ร้อยสามจ้าเจอพอดีไม่ต้องรอแล้วนะจ๊ะเย้ ร้อยสามจ้ะ ประกันประกัน บัตรแม่ เป็นรถนี่นะจ๊ะ ซิตี้ keelung จ้ะ เฮ้ยใจหายนึกว่าจะไม่ได้ไปแล้ว เออ ไปแล้วค่ะเรากำลังจะพาเดินทะลุตอกซอกซอยนะคะ ยังไม่บอกว่าที่ไหน เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ทุกคนค่ะ ตาแด นี่นี่นะคะทุกคนที่นี่นะคะคือท่าเรือเจิงปินค่ะ ซึ่งในความคิดผู้นะคะ เหตุผลที่ผู้อยากมาเพราะว่ามันมีตึกอาคารหลากสีสันค่ะสวยสดใสนะคะก็คืออยู่ฝั่งนี้นะคะทุกคนแน่แต่คนส่วนใหญ่จะถ่ายรูปจากมุมนู้นนะคะก็ตัวอาคารหลากสีสันนี้นะคะในความคิดผู้นะคะคิดว่ามันเหมือนท่าเรือหนูห่าวที่โคเปนเฮเกนเลยค่ะทุกคนก็เดี๋ยว เราจะไปถ่ายรูปเล่นกันนะคะชมบรรยากาศสวยๆแล้วก็จะมีวิถีชีวิตของผู้คนแถบนี้นะคะก็อย่างลุงคนนี้เขาก็นั่งตกปลานะคะแล้วก็ท่าเรือนี้นะคะสร้างโดยญี่ปุ่นนะคะสมัยที่ญี่ปุ่นนะคะยึดครองไต้หวันนะคะแล้วก็เป็นท่าเรือที่ใหญ่สุดใน สมัยนั้นจึงทำให้สมัยนั้นนะคะท่าเรือเนี้ย เจริญรุ่งเรืองมากค่ะทุกคนไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ อยู่ที่ตลาด keelung night market แล้วค่ะนี่คนเป็นซอยยาวอย่างนี้เลยนะคะ แต่คุณแม่อีฉันค่ะ อ้าวมันมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ก็มีค่ะข้างหลัง เดี๋ยวเราจะไปเดินกัน แต่คุณแม่อีฉันนะคะ ขอประเดิมร้านนี้ก่อนเลยจ้า ร้านนี้นะจ๊ะ นี่ แม่เอากี่อัน
อันนี้เอา
เดี๋ยวจะลองชิม เป็นไงบ้างคะ อร่อยไหม ที่แม่กินคืออะไร สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ขายไม้ละสี่สิบค่ะ แหมรสชาตินะคะ มาถึงที่แล้วต้องกินค่ะ ดีใจจ้าปลาหมึกที่ฉันตามหา โอ้ พอสุดทางนะคะ ก็มีอีกฝั่งก็คือเลี้ยวขวามานะคะ โซนนี้จะเป็นโซนแบบร้านนั่งกินและขายไม่แพงนะคะ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดห้า สามร้อยนะคะ ก็มานั่งกินโซนนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าตรงกลางคือไม่คึกคักเหมือนเส้นทางต้นทางที่ผู้เริ่มเดินค่ะ แต่คนเยอะมาก ดู หนาแน่นมากเดินกันแบบ โอ้ฝ่าฝูงชนเป็นซอมบี้มากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวกลับที่พักกันก่อนดีกว่าค่ะ ก็จบวันแรกแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เริ่มจากตอนเช้านะคะ ผู้ก็พาแม่ไปเดินเขาที่ปี๋โถเจียวค่ะ ก็คือเป็นการเดินเลาะสันเขานะคะ ชมวิวทะเลค่ะ ซึ่งมันก็ใช้ระยะเวลาเดิน ป่าจริงๆอะนะคะ ประมาณสองชั่วโมงค่ะ แล้วก็ถ้าใครจะมานะคะ ผู้ก็แนะนำให้เดินขึ้นทางโรงเรียน ประถมนะคะ Elementary School ปี๋โถเจียวค่ะ เพราะว่าทางเนี้ยจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะคะ แล้วก็ลงทางหมู่บ้านชาวประมงค่ะ ก็ เดินจริงๆก็ใช้เวลาแค่สองชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าสมมติรวมจากเวลาที่ลงจากป้ายรถเมล์แล้วก็ขึ้นป้ายรถเมล์ก็ ประมาณสามชั่วโมงค่ะ ก็ผู้ ลงป้ายรถเมล์แปดโมงเนาะ สิบเอ็ดโมงก็ขึ้นรถกลับค่ะ แล้วก็ที่สองนะคะ ที่ไปก็คือ ไป badouzi station ค่ะ ที่มีรถรถไฟอะค่ะ ที่มีคนไปปั่นจักรยานนะคะ เป็นรถปุ๊กปิ๊กอะค่ะ น่ารัก อันนี้ก็ประทับใจมากเลย เจอพวกแบบ คณะทัวร์คุณป้าค่ะ เขาก็ปั่นผ่านแล้วก็โบกมือบ๊ายบาย say hello กันก็มิตรภาพของคนไต้หวันนี่น่ารักจริงๆค่ะ ประทับใจเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราที่สามนะคะ ก็ ไปกันที่ ท่าเรือเจิ้งปินนะคะ ก็ เป็นท่าเรือที่ ฮิตนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นอาคารตึกสีสันสดใสนะคะ พูดง่ายๆก็คือเหมือนหนูห่าวแห่งเมืองโคเปนเฮเกนค่ะ แต่ว่าผู้ก็ไม่ได้ข้ามไปถ่ายรูปอีกฝั่งนะคะ ก็คืออยู่ฝั่งร้านกาแฟค่ะ นั่งชมบรรยากาศคนก็ถ่ายรูปกันเยอะแยะนะคะ ผู้ก็เลยถ่ายรูปอยู่แต่ฝั่งทางอาคารตึกหลากสีสันค่ะ แล้วก็ ปิดท้ายทริปด้วยการเดินไปกินตลาด night market นะคะ ทุกคน ตลาด night market keelung night market ค่ะ ไปถึงก็แบบโห ตกใจมากเลย ไปยังไม่หกโมงตอนแรกคนก็น้อย แต่พออยู่ไปอยู่มานะคะ โอ้โห แม่เจ้า คนเยอะมากเลยค่ะ เดินแบบไหล่จะชนกันเลยค่ะ ก็ อุตส่าห์หนีจาก <laughs> ตลาดเหลาเหอในเมืองไทเปแล้วนะคะ ไป keelung night market คนก็ยังเยอะอยู่ค่ะ ก็ยังไงก็ หมดทริปหนึ่งวัน ไปแบบหมดแรงนะคะ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะกลับที่พักแล้วค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามชมพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ว่าพรุ่งนี้ผู้จะพาทุกคนไปเดินป่าที่ไหนนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยแล้วกันนะคะทุกคน แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย